สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับยินดีต้อนรับแฟนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Toytopia Play Box กันอีกแล้วนะครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมอากีจาก Toytopia อยู่กับพี่เอกสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับอากิสวัสดีครับแฟนๆทุกท่านครับ
ั บ อ่าพี่เอกครับผมวันนี้เรามาอยู่กับตัวที่เรียกได้ว่าเป็นของที่คนชอบและหายากขึ้นทุกทีทุกทีเลย
โอ้ หนึ่งหนึ่งในตัวที่ที่สุด แล้วก็เป็นของชอบพี่ด้วย ส่วนตัว
โอ
Toy Story อ่า
้ ครับผม อ่าเป็นตัวที่แบบในเรื่องเนี่ยโผล่มาแทบจะทุกภาคเลยนะพี่แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นตัวที่ได้รับความนิยมสูงมากมาก
ใช่ครับ พูดก็ไม่ค่อยพูดนะ
ไม่พูด <laughs> ไม่ค่อยพูดเลย
พูดไม่พูดไม่พูดด้วยพูดไม่ได้ก็คือซีรีส์นี้จาก
นะครับผม อ่า ครับผม
Hero Cross
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ Collection เอ่อเขาเรียกว่า Blind Box Series
อืม ครับ
ก็คือกล่องสุ่มนั่นแหละ
อ่า
นะครับกล่องสุ่ม แต่ต้องบอกมันจะมีความ special อยู่ขึ้นมาอยู่ทั้งหมด สอง เรื่อง สอง เรื่องด้วยกัน
ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นซีรีส์แรก
อืม
นะครับ อันนี้คือซีรีส์ที่สอง
อ๋อ
นะครับ แล้วมันอยู่ในตระกูลที่เราเรียกว่า Alien Remix
ครับผม
Remix ก็คือว่า มองง่ายๆเหมือนกัน featuring การไป collab เราจะเห็นว่าตัวละครของเอเลี่ยนเนี่ยคือตัวละครหลัก
อ่า
แต่เขาจะไปใส่ชุดวูดดี้ใส่ชุดเอ่อ
อ่าเป็นการแต่งคอสเพลย์
อ่าเป็นตัวละครอื่นๆนะครับ
นะครับ
เพราะตัวเอเลี่ยนเนี่ยเขาน่าสะสมอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันยิ่งน่าสะสมไปอีกอ่ะสิ
ครับผม
ในเมื่อเป็นเขาเป็นเหมือนแพลตฟอร์มกลางนะ แล้วก็ไปใส่ชุดอย่างที่อากิพูดอะไปคอสเพลย์เป็นตัวละครอื่นๆนะครับ
อ่า ครับ อืม
ซึ่งความ special ของมันก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น blind box นะครับแต่ทาง
ใช่ครับ
Hero Cross ตอนที่เขา launch ในนี้ออกมาใหม่ๆ ช่วงแรกเนี่ย เป็นเฉพาะให้การจองเท่านั้น
อ๋อ
เมื่อคุณจองนะครับ คุณจะได้ complete set อย่างนี้
โอ
แต่จะเป็น
้
complete set แบบมีตัว hidden ด้วย
มี hidden อีก
นะครับ จะอยู่ครบในนี้เลย อย่างเช่นกล่องนี้ของพี่เนี่ยจะมีทั้งหมด
อ่า เก้า
นะครับเก้าบวกหนึ่งแต่ในนี้จะมี
อ่า
สิบ ตัวเลยครบ
ครับผม
นะครับ อย่างนี้เป็นซีรีส์ที่สอง Alien Remix ซีรีส์ที่สองที่ตามมา
อ่า
ในนี้ก็จะมี สิบ ตัว แต่บวกหนึ่งก็จะเป็น สิบเอ็ด ตัว
อ่า
นะครับ ก็จะเรียกว่าซื้อไปใน complete set
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้จองแล้วรอจนสินค้าอยู่หน้าร้านนะครับ ตามช่องทางการขายทุกๆช่องทางเนี่ย มันจะเป็น packaging อีกแบบหนึ่งละ
อ๋อ
นะครับก็เป็นแบบกล่องสุ่มจริงๆจังๆเลยล่ะ
อ่าเป็นแบบใบบอกทั่วไป
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าซีรีส์เนี้ย
อ่า
limited มาก
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกฮะ ในตัวของ packaging เองเขาก็ limited เป็นในตัวด้วย
อ่า
นะครับ ประเด็นที่สองครับ นี่คือครั้งแรกที่ทาง Hero Cross เนี่ยไป collab Swarovski
Swarovski อ่า
อ่า เราจะเห็น Swarovski อยู่นะครับ
โอ้โห
นี่ฮะ มีโลโก้ Swarovski อยู่บนบนกล่อง packaging ด้วย
โลโก้คือแบบเด่นมากนะครับ
แล้วก็มี โลโก้ Hero Cross อยู่ด้วย คือการ collab เข้ากับสองแบรนด์ดังนะครับในยุค
ครับ
Pop Culture
อ่า
ไว้ด้วยกันเลยนะครับ ทั้งสองตัว
งั้นอ่าสำหรับใครที่กำลังต้องการนะครับผม
お前はもう死んでいる。何？
แค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ไปแล้วครับ
เฮ้ย ไปเดี๋ยว
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ต้องแกะก่อน โอเค อย่างนี้เราไปแกะกันเลยดีกว่าไหมว่าข้างในเป็นยังไง
ไปดูกันเลยครับ
ครับ โอเคครับอากิเป็นไงบ้าง
ครับโอ้โห ยกขบวนกันมาแทบจะทั้งเรื่องเลยนะครับผม
ทั้งเรื่องอย่างที่เคยบอกอะ Toy Story ในหนังเลยถ้าไปไปไป Google Search นะ
อ่ะ
Wikipedia เนี่ย
ครับ
พี่เคย search ขำๆนะ
อ่ะ
มีเกือบ เก้าสิบ กว่า character
เก้าสิบกว่า character
โผล่ไปโผล่มาโชว์ไปเฉียวมานะครับ
ครับผม
เอาไปนว่าเนี่ยคือคอนเซปต์คำว่า Alien Remix
อ่า
ก็คือถ้าตามศัพท์ของอากิคือว่าเอาเขาไปคอสเพลย์
ครับ
เอาไปใส่ชุดของตัวละครอื่น คือมันอลังว่ะ
อ่า
เวลามันวางอยู่ด้วยกันครบๆเนอะ แล้วมันได้มันมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีออร่า
ใช่ครับ ดูเป็น Family เลยนะพี่
เปล่งราศีจะเห็นว่าสีระยิบระยับของอะไร
อ่า
Swarovski
อ่า
นะครับของคริสตัลของเพชร
ครับผม
Swarovski มันแบบมันฟุ้งฟิ้งฟุ้งมิ้งเลยไหม
ฟุ้งฟิ้งมาก ใช่ครับ
นะครับทีนี้ฝั่งพี่ก่อนอากิตอนที่แกะเนี่ยกล่องนี้นะครับข้างในเนี่ยอากิที่ต้องพูดเขาจะอยู่ในถุง
อ่า อยู่ในถุงนึง
อันนี้คือความหรูของอาจจะเป็นเพราะการที่ Hero Cross ไป collab
ครับ
กับทาง Swarovski ก็ตัวละครนี้จริงๆอยู่ในฟอยล์พลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วพลาสติกก็จะอยู่ในถุงนี้
อืม ครับ
อีกทีหนึ่งนะครับถุงนี้ก็หลังจากแกะน้องออกมาแล้วจะเอาไปใช้ก็ได้นะก็จะมีแบรนด์ของ Alien Remix แล้วก็ Hero Cross อยู่นะครับก็เป็นตัว
อื้อหือ
Alien
เอาไปใส่ของอย่างอื่นได้อีกนะครับอ่า
นะครับ ไปใส่ของอย่างอื่นได้ นะครับซึ่งถ้าตามซีรีส์นี้ซีรีส์ของพี่เนี่ยอากิมันจะมีตัว Hidden Character อยู่
ครับ
นะครับ Hidden Character คือตัวนี้ฮะ นี่น้องโบ
โบพีฟอ่า
โบพีฟโบพีฟ นะครับโบพีฟนะครับประมาณนี้เป็นน้องโบเป็นเป็นตัว Hidden Character
ครับ
ของในซีรีส์ของพี่ละกันนะครับแล้วตัวละครอื่นๆในซีรีส์ของพี่ก็จะมีอย่างเช่นมีวูดดี้นะครับมีเจสซี่นะครับมี
อืม เบนสันก็มานะน่ะ
เออเบนสัน
อ่า
นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้ฮะอันนี้คือซีรีส์แรกที่โผล่มาเนาะก็จะมีสิบคือเก้าบวกหนึ่ง
ครับ ครับผม อ่า
เก้าบวกหนึ่งแล้วฝั่งอากิเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ อ่ะ ของฝั่งผมเนี่ย
อยากเห็นฝั่งตัว Hidden มากเลย
โอ้โห ฝั่งผมเนี่ย
สิบตัวเหมือนกัน
สิบตัว
ครับ
มาตั้งแต่แรกนี่คือสตาร์ทสิบตัวเลยพี่เอก
สิบรวมเป็นกล่องอย่างนั้นกล่องสีแดงครับผม
ใช่ครับผม อ่า ซึ่ง Hidden ของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็น Hidden แบบเป็นตัวมาพี่
ครับ
แต่เขาเป็นในส่วนของตัว Special Item
ครับ
อ่า ที่ตอนนี้ใส่อยู่ก็คือบัสไลเยีย
หมวกออกซิเจน
ใช่หมวกออกซิเจน
เรียกว่าหมวกออกซิเจนได้ไหม
นะครับผม อ่ะ อย่างอันเนี้ยคือตอนที่ตัวเขามาเนี่ยเขาจะไม่มีหมวกอันนี้มาใส่นะพี่อ่า
อ๋อ
แต่อันเนี้ยคือเราเอามาใส่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเป็น
ซึ่งอันนี้คือ
บัตรละเอียด
ใช่ Special Item ของเขาที่มานะครับผม
ครับ
และแน่นอนว่า ตัวนี้เนี่ยมันต่างจากตัวอื่น ตัวอื่นเนี่ยเขาจะมีเพชรอ่ะเม็ดหนึ่งสองเม็ด
ครับ คริสตัลคริสตัล
อ่าคริสตัลนะครับผม
ครับ
อันนี้มีสี่เม็ดเลยนะพี่
อ๋อไหน
อ่าสี่เม็ดเลย
อ๋อตรงตรงปุ่มตรงปุ่มตรงปุ่มหน้าอกหน้าอกปุ่ม
ตรงปุ่มใช่ใช่ครับ อ่าตรงปุ่มเนี่ย ครบเลยนะครับผม เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวจบนี่ต้องเหลือสี่เหมือนเดิมนะ
โอ้โห
ไม่ใช่สามนะ
โอ้โหพี่รู้ทันตลอดเลยอ่ะและแน่นอนนะครับของพี่เอกมีถุงของผมก็มีนะอ่ะ
<laughs> มีถุงเดียว
อุ้ย
สีแดง
มีเยอะกว่านี้อีกพี่โอ้โหแต่เขาอยู่ในนี้
อ๋อเหรอ อ๋อในนี้ให้ครบอ๋ออ๋ออ๋อเขาซ่อน
ให้ครบเลยใช่เขาซ่อนเอาไว้
แกะดีๆนะฮะในกล่องก็จะมีที่ซ่อนอยู่ก็จะมีถุงคล้ายๆกันเนาะประมาณนี้
อ่า นะครับ อ่าแต่ของผมเป็นสีแดงนะครับ
ครับ
โอเค
เป็นไงสำหรับ Toytopia Playbox วันนี้อลังไหม
โอ้โห อลังแล้วนะพี่
happy ไหม
happy แล้วนะ
เฮ้ยยังไม่จบ
อันนี้ไม่จบอีกเหรอผมนึกว่าจบแล้วเนี่ย
Toytopia Playbox ไม่ได้แล้ว รายการเรานี่ทั้งทีมันจะต้องครบมาใหม่มาเต็ม
โอ้โห ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวมีอะไรมีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับอากิเซตนี้โอ้โหคือ
โอ้โห ใหญ่ จุใจเลยพี่
นี่คือเซอร์ไพรส์ของเราวันนี้นะครับ
นะครับ
เอาเป็นว่าเต็มอิ่ม
อ่า
อิ่มล้นจอเลยล่ะเพราะว่าโอ้โหมากันครบตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้นะฮะ Alien Remix Blind Box
ครับ
ยี่สิบ ตัว
อืม
นะครับยี่สิบ ตัวตอนนี้มาประกบกับเพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆครับอีกสามตัวแต่เป็นไซส์จัมโบ้
อ่า
เรียกว่าไซส์จัมโบ้กันไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อแฟนๆสงสัยนะครับเอ่ออากิเอเลี่ยนตัวเล็กเนี่ยสูงประมาณหกเซน
อ่า ใหญ่มาก ครับ หกเซน
หก หกเซนเจ็ดเซนประมาณนี้หก เจ็ดเซนประมาณนี้ทีนี้ถ้ามาพูดถึงตัวใหญ่จะสูงประมาณยี่สิบเซน
อ๋อ ยี่สิบเซนเลยเหรอพี่โอ
ยี่สิบเซนอ่าเราเปรียบเทียบให้ดูนะหก
้
เจ็ดเซนนะกับยี่สิบเซนโบพี่เหมือนกันนะ
อ่ะ
นี่ฮะแม่กับลูก หรือพี่กับน้องสวยไหม จำนวน Swarovski ดีกว่า
โอ้โหพี่
โอ้โหเฮ้ยระยิบระยับ
นี่เลยครับอันนั้นอ่ะคือตรงเอ่อตรงเข็มกลัดเขาอ่ะเป็นเม็ดเดียวใช่ไหมพี่แต่อันเนี้ยคือเขามีทั้งหมดนะหกเม็ดนะตรงนี้อะ
ครับ ครับ หกนี่พี่เห็นตรงโบอีกเยอะเลยนะกี่นับดูตรงนี้สิบเอ็ด
หกแล้วนะ สิบเอ็ด
บวกหก สิบเจ็ด
โอ้โห
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดครับคริสตัล Swarovski สิบเจ็ดเม็ด
เจ็ดเม็ดอยู่ในตัวเดียว
มีอีกสองตัว
อ่ะ
เป็นไง
ใช่ครับ
Swarovski เยอะไหมหนึ่งสองสามอ๋อหนึ่งครับ
หนึ่งอ่า สองสามสี่แล้วก็นี่ตรงนี้นิดนึงใช่
ห้าให้แฟนๆดูด้วย
นะครับ
แต่วูดดี้สวยอะ่ะคือกำลังดีอะ่ะวูดดี้น่ารักอะ่ะนะครับอันนี้คือวูดดี้อ่าให้โชว์ถึงวูดดี้ นะครับอันนี้เป็นวูดดี้
อ่า อ่ะ
ฟอกกี้
นี่นะครับ
ให้เปรียบเทียบนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็น Hero Cross by Box Alien Remix นะครับของทาง Hero Cross ก็จะมีสองขนาดด้วยกันซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองรวมถึงเป็นไซส์จัมโบ้สูงประมาณยี่สิบเซนนะครับอากิสำหรับวันนี้
โอ้
อลังการครับ
สำหรับแฟนๆ นะครับผมที่สนใจสินค้านะไม่ว่าจะเป็นตัว Alien Blind Box Alien Remix หรือว่าสินค้าอื่นๆนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
และสำหรับใครที่ไม่ต้องการพลาดคลิปดีๆ แบบนี้ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมและพี่เอกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ